ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ คันนี้เข้ามา remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ เดิมสนิทนะฮะ แต่คันนี้หัวฉีดไม่เดิม นะฮะ จากที่ ดู AF แล้วคิดว่าน่าจะเป็นหัวฉีดแจ๊ส GD นะฮะ ให้ดีควรเปลี่ยนหัวฉีดเดิมนะ แต่ตอนนี้จูนให้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะฮะ FD กับหัวฉีดแจ๊ส GD เครื่อง1,500นะครับ อันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับเอไวแมนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ FD นะฮะ น้ำมันโซฮอล์95 หัวฉีดแจ๊ส GD นะครับ โอเค ส่งงานครับ